เจ้าอย่าพดมือถือเจ้าเด้อแม่ได้คอยชาร์จไว้เด้อ ขอบคุณค่ะ ทักทายกันนะคะ ตอนนี้มาชมสวน ชมสวน ชม ชมสวนอันนี้ก็มีต้น ดอกไม้หลายชนิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น พลับพลึงนะคะ พลับพลึง พลับพลึงเนาะ อันนี้อยู่ปลูกข้างบ้านนะคะ ที่มองไกลๆเห็นก็นั่นก็เป็นต้นอะโวคาโด แล้วก็มีต้น นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะทักทายมาให้กำลังใจนะคะ สิบสาม สิบเก้าล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายยามเย็นนะคะ มาให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ บรรยากาศสบายสบายร่มรื่นนะคะ บ้านสวนของเรานะคะ อากาศ ดีนะคะ เสียงนกร้องนะคะ เสียงเป็นเสียงธรรมชาติ อันนี้เขาเรียกว่านก เสียงนกอะไรนะ นกกรด น่าจะเป็นเสียงนกกรดเนาะ ประมาณนี้ <laughs> เขาเรียกว่าเสียงนกกรด มีเยอะนะคะ มีเยอะตรงนี้ เขาเรียกนกกดเขาเรียกว่านกอะไรเนาะภาษาภาคกลางไม่ไม่แน่ใจนะคะขอบคุณมากนะคะ สามสิบเก้าล้านดวงใจนะคะที่แวะมาทักทายสี่สิบสองล้านดวงใจนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ สามสาวไทยบ้านโคกนะคะ เย็นๆเนาะแวะมาทักทายกันนะคะมีอะไรก็แนะนำกันได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาทักทายกันค่ะ ดอกไม้ที่เห็นเขาน่าจะเรียกว่าต้น สาวน้อยปะแป้งใช่ไหมนี่ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าเป็นสาวน้อยปะแป้งไหมนะคะ โอ้ เศรษฐีรับทอง เศรษฐีรับ ต้นคุ้มบ้าน แต่ละแห่งแต่ละที่ก็จะเรียกต้นไม้มงคลไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ ขอบคุณมากนะคะเจ็ดสิบสามล้านดวงใจค่ะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาว ไทยบ้านโคกนะคะ สวนของสามสาวก็มีต้นไม้เยอะแยะนะคะ ปลูกเยอะเลยนะคะ เอาไว้เอาไว้ดูนะคะ เอาไว้ดูเล่นนะคะไม่ได้เอาไปขายหรือว่าทำอะไรนะคะแต่ว่าเอาไว้ปลูกให้มันสวยงาม รอบๆบ้านนะคะ ขอบคุณมากนะคะเจ็ดสิบเจ็ดล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ love love มากมายเลยนะคะขอบคุณมากนะคะ อากาศตัวนี้ก็เริ่มเริ่มเย็นลงนะคะอาทิตย์ก็แสงก็เริ่ม อะไรนะ แสงก็เริ่มอ่อนอ่อนลงเนาะเขาเรียกว่าแสงอ่อนเริ่มอ่อนลงนะคะ ต้นอะโวคาโดนี้ก็ปลูกต้นนี้เนี่ยปลูก ขึ้นตามธรรมชาตินะคะที่มองเห็นไม่ไกลๆนิดนึงนะต้นอะโวคาโดนี่ก็ ปลูกได้ไม่ถึง ปลูกได้ไม่ถึง สามปีสี่ปีโอ้ขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะต้นนี้ไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองเอาเม็ด หว่านไปแล้วก็ขึ้นมาเองนะคะรอดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะขอบคุณยายหอมหวานนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ และขอบคุณทุกคนนะคะที่มากดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจแวะมาทักทายกันนะคะ บรรยากาศดีๆแวะมาชมบ้านสวนกับสาวสาวไทยบ้านโคกนะคะ ยายหอมหวานก็ส่งกำลังใจมาให้นะ กดหัวใจมากอดกอดมาให้กำลังใจกับ สามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยติดตามเป็น <laughs> ให้กำลังใจตลอดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ หกสิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ ที่กดมาให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ยามเย็น ดูอะไรที่เขียวชอุ่มแล้วก็สดชื่นเนาะ สดชื่น เย็นสบายนะคะ เย็นสบายตา เย็นสบายใจ ถ้าทุกคนมีโอกาสก็แวะมานะคะ มาแวะทักทายสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ มาดูบรรยากาศบ้านสวนด้วยกันนะคะ สวยงามนะคะ อยู่ใกล้ถนนสะดวกสบายนะคะ ต้นพลับ อันนี้ต้นพลับพลึงนะคะ ต้นพลับพลึง อันนี้บางที่ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นพลับพลึงนะคะ เห็นใบยาวๆใกล้ๆ ใกล้ๆนี่เขาเรียกว่าต้นพลับพลึง ดอกพลับพลึง เราได้ยินแต่ในละครเนาะ ดอกพลับพลึง พลับพลึงสีชมพูเนาะ ตอนนั้นโอ้ ละครดังสมัยแต่ก่อน อันนี้ก็เลยมาปลูกนะคะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ คือเรา ปลูกแล้วก็ไม่ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะคะ มันก็เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่ตายนะตาย ถ้ามันเหี่ยวถึงอายุมากแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกนะคะ ก็สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สี่สิบสี่ ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แวะมาทักทายกันนะคะ มาให้กำลังใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับสามสาวด้วยนะคะ จะได้มีโอกาสได้แวะเวียนไปให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย ยายหอมหวานนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ คอยติดตามสามสาวตลอดนะคะ คอยให้กำลังใจตลอดก็ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามา สามสิบห้า ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ จอดนิ่งๆให้ดูบรรยากาศสวยงามเนาะ ต้นไม้สีเขียว สดชื่นนะคะ สดชื่นสะดวกสบายนะคะ งามนะคะ แสงอาทิตย์ก็เป็นสีเหลืองๆเนาะ ส่องต้นไม้ใบไม้ก็ดูให้ ดูสวยงามนะคะ สวยงามไปอีกแบบ เป็นเหมือนเป็นสองภาพ สองภาพซ้อนกันเนาะ สีเขียวกับสีเหลือง ที่ต้องแสงอาทิตย์กับอยู่ในที่ร่มเนาะ มันก็เลยทำให้ออกมาเป็น สวยไปอีกแบบนะคะ บรรยากาศแบบนี้ก็สวยงามนะคะ ตอนนี้เราก็แวะมาชมสวนเนาะสวนดอกไม้นะคะ เรามีหลายสวนตอนนี้ก็แวะมา มาชม ดอกไม้ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ในสวนของสามสาวนะคะ สามสาวก็ขอบคุณมากนะคะ พามาชมทุกวันนะคะ จะได้ชื่นตาชื่นใจเนาะจะได้มีความสุขเนาะ เห็นต้นไม้แล้วทำให้เราสุขสดชื่นนะคะ เราชอบปลูกปลูกแล้วก็ทำให้เวลาเรามาอยู่เนี่ย มันสบายใจเนาะสบายใจสบายกายนะคะ นั่งเล่นสบายชมวิวทิวทัศน์ไปนะคะ อากาศก็เย็นสบายดีนะคะ ก็ทำให้โอ้มีความสุข มีความสุขที่ได้มานะคะ ที่ได้มาดูมาอันนั้นมาอยู่ใกล้ต้นไม้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสิบแปดล้านดวงใจที่ยังมาคอยให้กำลังใจกันอยู่นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมแวะมาทักทายนะคะ อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบ ล้านดวงใจเนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย ยายคนยาย หอมหวานก็เอาขนมมาให้ <laughs> มาให้เป็นกำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สิบห้าล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อ่า ลมพัดมาแล้ว ลมพัดมาเย็นๆ เย็นสบายเลย สังเกตใบไม้ปลิวนะคะ ใบไม้ปลิวแสดงว่าลมพัดเย็นมา เย็นสบายนะคะ เย็นสบาย สบายสบายยามเย็นนะคะ อากาศแบบนี้เนาะ สะดวกสบาย มีความสุขเนาะ มีความสุขทุกคนนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ แล้วก็จิตใจเราก็จะได้สบาย สะดวกสบายสดชื่นนะคะ หลีกเลี่ยงทางอะไรที่มันแออัดก็แวะมาชมบ้านสวนของสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สิบล้านดวงใจที่มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูอะไรนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน นี่ไงพับพึง ต้นพับพึงสวยนะคะกำลังเริ่ม ก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวที่บอกว่าต้นอะโวคาโด เดี๋ยวเดินให้ไปดูก่อนนะ ต้นอะโวคาโด มันอยู่ตรงไหนเนาะ ต้นอะโวคาโด มองไกลนิดหนึ่งเนาะ เป็นพืช ตอนนั้นเอาเบ็ดมาแล้วเราอาจจะ ขว้างทิ้งแล้วก็ เห็นไหมคะ กำลังขึ้นค่ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งยอดมัน ส่วนมากแมลงเยอะนะคะ แมลงเยอะเพราะว่าเป็นป่าอย่างนี้นะคะ นะคะเป็นป่าต้องดูแลเป็นพิเศษอันนี้ก็ใครมีคำแนะนำอะไรดีๆกับเกี่ยวกับการปลูก ต้นอะโวคาโดก็แวะมาทักทายให้ คำแนะนำกับ 3 สาวไทยบ้านโคกได้นะคะเพราะว่าศึกษา จากตำราหรือว่า YouTube แล้วก็อาจจะไม่มีเหมือนมีบางคนนี่อาจจะมีประสบการณ์อาจจะแนะนำเราได้ดีนะคะเพราะว่าปลูกอันนี้ดูดูตามตลาตามตามอ่า ตามคำแนะนำแล้วบางทีมาทำมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ก็ลองไปเรื่อยๆนะคะเผื่อมันจะได้ผลนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นใบเต็มอย่างนี้อยู่นะคะอันนี้มันเกิดขึ้นเองเนาะ เพราะว่าส่วนมากเราซื้ออะโวคาโดมากินมันมีหลายเม็ดหลายพันธุ์เราก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นพันธุ์ตัวไหนนะคะ ก็ดีพอดีเห็นแล้วก็รดมาแล้วมันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็โอ้ดีใจเลยทีนี้ เพราะว่ามันโตขนาดนี้ก็โอเคนะคะพยายามบำรุงรักษานะคะ แต่ว่าเราก็เป็นป่า มันจะเป็น คือคุณตาปลูกหญ้า รอบๆด้วยนะคะมันก็เลยเหมือนว่าที่มันรกนะคะเป็นหญ้า หญ้าอะไรลืมละ ลูซี่หรือว่ากินน่าจะเป็นหญ้าลูซี่ หรือว่ากินนารีไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นตัวที่คุณตา ก็ปลูกไว้ให้วัวนะคะรอบๆนะคะ รอบๆให้ดูก่อนมีหลายอย่างนะคะขอบคุณมากนะคะสี่ล้านดวงใจนะคะที่มาแวะมาทักทายให้กำลังใจ 3 สาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับ 3 สาวไทยบ้านโคกนะคะ อย่าลืมนะคะแวะมาทักทายมาให้กำลังใจขอบคุณเป็นล้านดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจกับ 3 สาวบ้านโคกนะคะขอบคุณยายหอมหวานที่มาให้กำลังใจตลอดนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ อ่าตอนนี้ก็ขอหยุด stream นิดนึงนะคะเพราะว่าพักเครื่องนิดนึงเนาะเครื่องจะได้ไม่ร้อนนะคะขอบคุณมากๆทุกคนเลยค่ะ